ป้อมกลางมันแตกไปแล้วแตกก็
มัน
ค่อยส่งกันก็ได้
แบกแกมันติ
ป้อมโบ๊ะสวย
เออ
ช็อตนี้แหละ เตะ โอ้โหสวยงามครับผม เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหทุก skill
ACC
เซฮายหน่อยเร็วหวา เยี่ยว่าว เรียบร้อยเฮ้ยโอ้โห ไม่รู้ว่าพี่จะแฟด
เนสแปด ไน
โอ้โหไม่น่าเข้าเลย
จะกลับเช็ค ไม่กลับมาตอน
ไม่น่าเข้าเลยมันดูดเลือดอ่ะ เอาว่ะยาวเลยว่ะคราวนี้ เอาเวลาผิดชอบแล้วล่ะ
อ๋อสเก็ตไปทำเขายับเหรอ
<laughs> เลย เริ่มจากชวนเขาจ่ายแฟดกันเลยโอ้โหเวล5ว่ะ ผมเปิดไกลไปไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้ถอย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 นะ
มันมีอันตีเหรอ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อติเชนว่ะมันก็อติเชนแล้ววะเปล่าไอ้เหี้ย
ดีเชนจะได้เกิดไป โอ้เชนนะเชนกอดป้อมเป็นไรเลย
ภูมิใจไม่ใช่ตัวตีนะ
มันต้องมีตัดฮิวมาก่อนด้วย ใช้รัดไม่มีตัดฮิวแม่ง ยืนเลนยาก
ฝากดักว่าไงฝากดักฝาก
เอาว่ะ เอาว่ะ
สวย
แตกมา
ยังไม่หก
แปะ
บนนี้ก็ยับเกิน
ปั้นมากับมือเด็กปั้นผมเอง เด็กปั้นผมเองครับท่านผู้ชม ขอความช่วยเหลือแล้ว เดี๋ยวไปจ้ะ
มันบอกว่ามึงต้องมาแล้วล่ะ
มึงต้องมารับผิดชอบกูแล้วล่ะ
รับผิดชอบ
ไป
โอ้โหไม่ได้นอกจากไม่ได้ยังโดนคิวอีก
นี่มัน 4-0 แล้วนะ ปาบเอาให้เอาว่ะ
เอ้า
เอาว่ะโอ้โหหายเลยชิบหายแล้ว
เหี้ยมันกดตีตายเลยไอ้เหี้ยป้อมแตกเลยพลาดเลย หาย
เอาว่ะ เอาว่ะโอ้
ตายด้วย
ยาวเลยอย่างเงี้ย
มาละ เอต้องรับให้ผม
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
ไม่หาย โอ้ยแปดแล้วตอนเนี้ย
อันนี้เดือดแน่นอน
แต่จริงๆแต่เกตไม่น่าไปการบ้านอะป้องกลางมันแตกไปแล้วอะแตกก็
มัน
ค่อยส่ง
แบนไงมันติด
ป้อมโบ สวย
เออโอ้เทพว่ะสวัสดี
เห็นแล้ว สมิลาใช่ไหม สมิลา400เอ้ยโอ้โหเฮ้ยใจเย็น
400 บาท
ช็อตนี้แหละ เตะ โอ้โหสวยงามครับผม เฮ้ย
ไปดิเต็มนะ
อ้าวเฮียว่าวอ๋อหาไม่เจอ
เวก้ามันดุจังวะเนี่ยตีมึงทีเดียวกูไงขึ้น ทำมัน
ดูดเขาให้
เรียกโพสิชันแล้วได้แน่นอน
โอ้โห
ได้สิละ
เดี๋ยวผมวาร์ปกลับมา
จัดก่อนเลย เรียบร้อย ต่อเลือดได้แล้ว
วนเวียนเทียนครับทุกคน ไปเลย
อุ้ย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้โหสุดยอด
คำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้ว
คำนวณมาแล้ว นั่นไงกูว่าแล้ว ช่วยด้วยทุกคน ช่วยหนูด้วย บืด ไม่มาว่ะไม่มาว่ะโอเค ต้องเตะไหมหรือต้องเตะไหม
น่าจะไม่รอด
ท่านต้องเตะไหม โอ้โหอะไรวะน่ะ
ไม่ทัน
ย้ำย้ำย้ำ
ด้านบนมาก็ได้
ย้ำนี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหเลือดจะตายว่ะ
นะ
เตะนี่ครับโอ้โหอ้าวเฮ้ยโอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
สวยสวยพี่สวย เฮ้ยอะไรวะน่ะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่ตายครับ ปล่อยลิฟต์ต่อเลย
ใช่
เอาไป ไป
ไปเลยไปทำหมดเลย โอ้ยมีฉันละ
อ้าวตายเฉย
อืม
อันติ กูคิ้วยังไงก็ไม่รอด
อ้าวไม่น่าห้าวเลย
ก็เป็นไข่ว่าประเด็นหาย
อ้าวอ้าว
วืด มาวะเสือมาวะ เสือมาวะ ยังไงสิ แปะ ยังไงสิ แปะ โอ้โหอะไรขนาดนั้นมันอะ
ติดกง เฮ้ยทะลุพุ่งตรงไปได้ด้วยเหรอ
เรียบร้อยไม่ถึงด้วย โอ้โหรอด ยังไงสิไป
ดีจัง
มานี่จ้า
พุ่งทะลุตรง
เตะเข้าไปอัดหน้าเข้าไป โอ้ยโอ้ยไม่รอดว่ะเออ เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหทุก skill
ACC ถือชนได้ไหม
อ้าวหวัดดี สวยสวย โลมอร์แกน่าวะขึ้นเลยงี้ขึ้น ขึ้นเลยขึ้นโอ้โห ขึ้นเลยเต็ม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 โอ้โหสวยว่ะ
ออกยากเหรอ
สวยสวยไม่โดนอะไรสักอย่างเลยจับดีกว่าไหม
มาตีบ้านกับผมแต่แรกก็จบแล้ว
เอาสวย เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ก็เหมือนกัน แลกกันไง
ไปไหนแล้ว
ในการ
ไอ้เชี่ยเอ้ย หมดหมด
ตีโดนวาดไปทีนึง
หมดหมด
เอ้ากูจะร้องของป๊อปสุด
พร้อมแล้ว
ส่งมาดีเกินไงจบไวไม่ได้เราต้องสร้างปีศาจ